บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาซีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เรียน ท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คุณภาพคน คุณภาพสังคม ต้องเริ่มต้นที่อะไร คำถามนี้เป็นคำถามที่สามารถหาคำตอบได้กว้างขวาง ไม่มีคำว่าผิด และไม่มีคำว่าถูกต้องที่สุดหรอกค่ะ แต่ในมุมมองของข้าพเจ้า ในฐานะนักเรียน เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่า คนจะมีคุณภาพ และสังคมจะมีคุณภาพที่ดีนั้น ต้องเริ่มต้นที่การศึกษาค่ะ การศึกษาที่สามารถทำให้เราทุกคนเป็นคนมีคุณภาพ คือการศึกษาบนแนวทางที่ถูกต้อง คือการรู้จักผู้สร้าง และไม่ได้จำกัดอยู่บนหลักวิชาการศรัทธาเพียงเท่านั้น แต่รวมถึงวิชาการแขนงต่างๆ ที่ทำให้เรารู้จักตัวเอง รู้จักการใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างปลอดภัย และรู้วิธีที่จะเตรียมตัวสู่บั้นปลายชีวิต คือโลกอาคิเราะห์ได้ด้วย ส่วนสำคัญที่ทำให้เราเป็นคนมีคุณภาพ นั่นก็คือ ครอบครัว คุณพ่อที่สอนให้เรายำเกรงต่ออัลลอฮ์ คุณแม่ที่สอนให้เรารักพระองค์ และสภาพแวดล้อมที่มีกลิ่นอายของความรัก ความสามัคคี นี่คือจุดเริ่มต้นของคนคุณภาพค่ะ ลำดับต่อมาคือโรงเรียน สถานที่แห่งการเรียนรู้ที่แท้จริง ครูที่เป็นแบบอย่างทั้งในห้องเรียนและวิถีชีวิต เพื่อนที่เริ่มต้นการเรียนรู้และเติบโตมาด้วยกัน โรงเรียนที่สะอาดปลอดภัย ก้าวเข้าโรงเรียนแล้ว ได้ยินเสียงอัลกุรอาน มองเห็นการสลามซึ่งกันและกัน เหล่านี้คือส่วนสำคัญที่ทำให้คนมีคุณภาพ จากการอบรมสั่งสอนที่ดี ก้าวสู่สังคมอย่างมีคุณภาพเช่นกันค่ะ คุณภาพคนจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการศึกษา ดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงยกสถานะของผู้รู้เหนือกว่าคนอื่นๆ กอลาตะอาลา ยัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุม วัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรจาต ความว่า อัลลอฮ์ได้ทรงยกย่องเทิดเกียรติ แก่บรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเจ้า และบรรดาผู้ได้รับความรู้ในหลายชั้น ซูเราะห์อัลมุจาดะละห์ อายะห์ที่ สิบเอ็ด แล้วในขณะเดียวกัน คุณภาพของการศึกษาจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับคุณธรรมและจริยธรรมนั่นเอง ท่านอาลีบินอบีตอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวว่า อัลลิมูฮุมวะอัดดิบูฮุม ความว่าพวกท่านจงให้วิชาความรู้แก่พวกเขา และจงสอนมารยาทแก่พวกเขา ประการนี้สำคัญมากค่ะ เราคงไม่ต้องการผู้รู้ที่ไม่มีจรรยา ไม่ต้องการผู้นำที่ไร้คุณธรรม เพราะต่อให้เขาเก่งกาจด้านวิชาการ มีความรู้ ความสามารถ พัฒนาวัตถุสังคมเพียงใด แต่คดโกง ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่รับฟังผู้อื่น เราจะเรียกเขาว่าคนคุณภาพได้อย่างไร จริงไหมคะ ดังนั้นวันนี้วันที่เราหาคำตอบของคำว่าคุณภาพคนที่แท้จริงได้แล้ว เรามาสร้างคนที่มีคุณภาพ บนพื้นฐานวิชาความรู้ที่ถูกต้อง บนจรรยามารยาทที่ดีงาม แล้วเราจะมีสังคมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ แบบที่อัลลอฮ์พึงพอพระทัยค่ะ อินชาอัลลอฮ์ มันอารอดัดดุนยาฟะอะลัยฮิบิลอิลม์วะมันอารอดันอาคิเราะห์ฟะอะลัยฮิบิลอิลม์วะมันอารอดันฮุมาฟะอะลัยฮิบิลอิลม์ สุดท้ายขอฝากคำพูดที่สวยงามของท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ที่กล่าวไว้ความว่า ใครที่ปรารถนาโลกดุนยานี้ เขาต้องมีวิชาความรู้ และหากใครที่ปรารถนาทั้ง ที่ปรารถนาโลกอาคิเราะห์เขาต้องมีวิชาความรู้ และหากใครที่ปรารถนาทั้งสองโลก เขาต้องมีวิชาความรู้ คุณภาพคน คุณภาพสังคม ต้องเริ่มต้นที่การศึกษาอย่างแท้จริงค่ะ วะบิลลาฮิตอฟิก วันฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์